จ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋าวันนี้ยายพินมาไล่เมลอนนะ ถ้าใครสนใจจะซื้อเอาไปขายนะ มาได้เลยนะ พิกัดหมู่ 9เนาะ
เนี่ยดูลูกเนี่ย
หมู่ 9โพตลาดแก้วอ่ะ
น่าจะใกล้แก่แล้วเนี่ยเขาว่าถ้ามันแก่แล้วลายปวก
อ๋อ
มันขึ้นพี่ก็ไม่รู้เพราะพี่ก็ไม่เคยทำ
นี่มันแก่
วันก็ไม่ได้นับมันน่าจะสัก อีกอาทิตย์หนึ่งหรือมันจะละนั่น
เจียลูกอย่างเงี้ยหนูว่ามันแก่แล้วนะเนี่ยรถนาเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยมันแตกอย่างนี้แล้วเนี่ย
นู่น
นั่นน่ะแดงๆอย่างลายแตกและแหงอย่างเงี้ยน่ะ
อันนู้นอ่ะ แต่ ก็ลงแล้วมันก็ไม่แก่
มาฮะ มันใหญ่แตกและแหงหมดแล้ว
ดูเนื้อเลยไหม
ฮะ
ผ่าย่างจะดูเนื้อจะได้ผ่า
มาลูกนี้มันเสีย ลูกนี้มันเสียเดี๋ยวลองผ่าดูสิ
มันแตกดูเนื้อเจ้าของก็ไม่เคยไม่ลองไม่เคย
เจ้าของก็ยังไม่ได้ลอง
ผ่าเลยนะ
ผ่ากินคนแรกอีกแล้วโอู้โหเฮ้ยเนื้อแรงแล้วนะมันแก่แล้ว
ด ความ ยังนะ ไอ้มิ้นดูมันยังไม่เต็มไอ้นี่วัน
อุ้ยนั่นมันแรงทำไมมันแรงแก๊กๆเลยล่ะ หนูก็ไม่โอ้โหโอ้โห
โอ้แม่เพิ่งเคยทำวันแรกลองซิชิมได้หวานไหมเอา
เฮ้ย
หวานไหม
หวาน
ไม่ได้อะไรเลยนะธรรมชาติล้วนๆ
ไม่กี่วันตัดได้แล้วนะ
ใช่ไอ้มิ้นมันก็บอกอีก2-3 วันเนี่ยธรรมชาติล้วนๆอ่ะพ่อจ๋าแม่จ๋าเลยล่ะ
เจ้าที่เจ้าทางเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขาเก็บกินเอาเลยนะไม่ต้องเรียก อร่อย
ลองอร่อยไหม
อร่อยอันนี้ถ้าเกิดนั่นจะไปขายที่วัดวิหารขาวตลาดนัดวัดวิหารขาวนะจ๊ะ ได้
เดี๋ยวให้ยายพินลองชิมก่อนเลย
นี่หนูยิ้มมานี่แล้วเนี่ย
ยายพินประเดิมก่อนเขาทุกที
กินก่อนลูกสวน ติดที่พิเศษอ่ะ มาไง อร่อยแล้วนะ
ก็ไม่รู้อ่ะ
รสชาติมันก็อย่างเงี้ยมันยังไม่ได้ค้างคืนไง
ใช่ใช่เนี่ยความหนาของเนื้อเห็นไหม
นึกเขียบโบ๊ะเลย
อืม
ใครที่จะไปทำน้ำเมลอนน้ำอะไรเนี่ยได้เลยนะ เดี๋ยวเขาจะขายอีกทีนึงเดี๋ยว
มีไม่มากประมาณ
ไม่มัก
300 ลูกจะถึงไม่แน่ใจ
ความไม่รู้ เอ็งกัดขายตลาดนัดวันเดียวก็หมดแล้วมั้ง
ธรรมชาติล้วน
ตอนนี้เมลอนกำลังแพงนะ เมลอนทั้งแตงโมแหละ จ้า เขาปลูกเมลอนต้าผึ้งมาเลี้ยง และเอ็งไปเอาผึ้งมาได้ไง
ต้องของต้องลุงพ่อต้องลุง
ฮะ
เลยเขาก็ไปตีเขาเจอผึ้งที่ไหนเขาก็ไปตีแล้วเขาก็ถุงสวมมาแล้วเขาก็มาแฝนปล่อยแน่นดูได้เลยนี่มันไม่ได้ขึ้นมาเองนะ อันนี้ลุ้งเจ้าของสวนเขาไปย้ายผึ้งมาวิธีย้ายผึ้ง
โอ
<laughs> ย้ายผึ้งมาไว้ผสมเกสรไม่ได้ผสมเกสรเลยสักลูกอย่าเข้าใกล้นะ
จ้ะถ้าปลูกแตงโมปลูกโอ้โห
อย่าเข้าใกล้นะ อย่าตัวใครตัวมันนะ
หัวน้ำอุ้มปั๊บมา ไปเลย ผึ้งหัวน้ำยังอุ้มมา แต่รังผึ้งอะช่วงฝนตกอะผึ้งรังผึ้งมันจะบูดนะค่ะไม่กินผึ้งกันเพื่อนพ่อจ๋าแม่จ๋าเห็นผึ้งไหมเนี่ย อันนี้เจ้าของเขาเอาลวดผูกไว้นั้นนะผึ้งเลี้ยงนะเขาไปตีผึ้งมาถ้าทำไร่แตงโมไร่เมลอนนะเขาไม่ต้องไอ้นี่จ้ะ
ลุงเจ้าของสวนเขาไปตัดมาเขาไปเจ พึ่งแล้วเขาก็เอาไอ้นั่นน่ะ มีตูดเว้ย มีตูด
จ้า
เอามีตูดเขามาสอนเมลอนนะเขาไปเจอพึ่งนะเมลอนนะไม่ได้ผสมแค่ตอนเลยสักต้นหนึ่งเขาไปเจอพึ่งเขาก็เอาบุหรี่อะไรเหมือนสมัยก่อนที่เคยเทตีพึ่งไหม
เดี๋ยว
แล้วก็ถ่ายดีปะหรือ
ถ่าย
อันนั้นแล้วก็ไปพ่นพอไปพ่นแล้วพอพึ่งหลับแล้วเขาก็ถึงปุ๋ยสวมมา
มาบ้าง
แล้วเขาก็ย้ายมาเนี่ยย้ายมาประมาณโลนึงอะ จากนาตรงที่ตะโมเก่าตรงข้างบ่อใหญ่อะ
พึ่งอ่ะ แล้วตอนนี้มันอยู่ตรงนี้มันก็จะอยู่นี่ตลอดทุกปี
มันก็อยู่เพราะเราไม่กวนมัน
ใช่มันจะพึ่งอ่ะถ้ามันเคยอยู่ตรงไหนมันจะอยู่ตรงนั้นทุกปีบ้านหนูว่ามีรังหนึ่ง
อันนี้เขาไปย้ายมาจากที่อื่นนะ
บนต้นมะม่วงอ่ะหนูก็ไม่ให้ใครตี
อันนี้โรงเรียนเจ้าของสวนเขาไปย้ายมาแล้วเนี่ยน่ะเขาไม่ได้ผสมเกสรเลยสักลูกหนึ่งเนี่ยมันติดเองหมดทุกต้นน่ะเราไปถ่ายได้เลยน่ะ
เคล็ดลับเลย
ลูกใหญ่ๆก็ประมาณ2 โลฝ่านั่นน่ะลูกใหญ่น่ะ จะทำ
ถ้าใครอยากกินทักมานะจ๊ะออกค่าส่งกันเองแต่ยายพินยังไม่รู้แน่ว่าราคาเท่าไหร่ เพราะเขาก็ทำครั้งแรก
ที่ทำมาลูกหลานชอบกินหลานยายพินด้วย แตงโมก็หลานชอบ
ตลาดยายพินมาวิ่งไม่หยุดเลยอย่างเงี้ย
แตงโมก็หลานชอบกินที่ทำเนี่ยไม่ใช่อะไรเลย
ดูลูกกับพ่อจ๋าแม่จ๋า ลูกเป้งๆเลย
เดี๋ยวมีถุงหิ้วสวมไปเลยยายพิน
หนูไม่เอาไป
เอาไปกินเพราะว่าพี่ตัดไปแล้วลูกนึงที่บ้าน
ก่อนหนูก็ยังมาเอาแตงอ่อนไปกินเลย
มาเมื่อไหร่
โอ้ยหนูมาตั้งสองเที่ยวแล้วหนูไม่เจอเองมาเจอพี่เลิน
เจอไหม
เจอพี่เลิน
เหรอ
แล้วเนี่ย
เนี่ยมันจะแก่แล้วเนี่ยเพราะดูใน YouTube กับในคลิปนะเขาบอกใบมันจะโทรม
อะไรนี่ปลาที่ตีได้เมื่อกี้เนี่ย
เนี่ยเขาบอกใบมันจะโทรม เนี่ยแล้วลูกนี้สวยมากเลยคอมเลยเนี่ยแล้วเนี่ยมันแตกกันเนี่ย มันเขาบอกว่ามันแตกเป็นทางเดินปวกเนี่ยอย่างนี้มั้งน่าจะใช่เพราะดูใน YouTube ไม่เคย
อาจารย์ยูแบบนี้เนาะวิได้ผลจริงนะเนี่ยแล้วนะ
เนอะแล้วเหลือแต่แค่เราทำวันโน้นนี่เพียงให้ลุงมันไม่น่าไอ้สองลูกนั้นมันแก่แล้วมั้งน่ะเห็น
เดี๋ยวก่อนจะปีหน้าก่อน
ไม่ถ่ายเลย
เอาเก้าอี้ก่อน ปีหน้าหนูทำมั่งดีกว่าปีหน้าหนูไม่ปลูกแล้วบอนสีอะ
เขาให้เองไปปลูกตอนนั้นเองไปปลูกในกระถางก็เองปลูกกันสัก10 ต้นเองก็ได้ให้หลานกิน มันก็ง่ายง่าย
ทำโรงเรือนเนาะ
ลงเรือนให้มันแจ้งเขาว่ามันชอบแดดแต่ไม่ให้มันแดดฝนถ้าแดดมันจะสร้างลูกใหญ่
เหรอ อ๋อเขาเปิดเอาเปิดน้ำเข้ามาแล้วเนี่ย
เปิดน้ำแล้วเขาว่าปลากระต่ายก็เอานิดเดียวเอาแค่
อ๋อเขาเอาปลาเอาแค่พอกิน เขาเอาปลาแค่พอกินแล้วก็โอ้โหพอมันได้น้ำย้อนดูปลาร้อยเหงือกตัวใหญ่ๆอย่างนั้นเลยนะ ยายพินเอาแค่พอกินพอแค่นี้กินไม่หมดแล้วนะ โหเหนื่อยมากเลย ไป เดี๋ยวก่อน
ก็เห็นมาลั่นลูก แปลกประหลาดของเขายัง
ยัง
เนี่ยมันอยู่ใกล้แตงโมดูที่ใครทายเอ่ยว่าลูกแตงโมหรือลูกเมลอน
แตงไม่พอขายอ่ะ แตงไม่พอขายลูกค้าเลยเอาไปขายแล้ว
มันอยู่ใกล้
เฮ้ย
มันอยู่ใกล้แตงโมเกสรแตงโม
เออ
ครับเดี๋ยวไปดูก่อนเพราะว่ามันที่บ้านมันมีอยู่เท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวไปดูที่ว่ามัน
มานั่งตรงนี้ก่อน โอ้โหย
ไม่ต้องมาแต่มันไม่ได้เก็บเข้าไปเท่าไหร่เดี๋ยวดู
คนซื้อก็อยากซื้อแตงก็ไม่มีดูลูกเนี่ย ออกไม่ทันขาย เก็บวันเดียวหมดอะ
กินก็ผ่ากินแล้วอะไรกินได้แล้วไง
กินแล้ว
ยูทูบเลยเขาบอกขาย เท่าไหร่ให้จองมาโลเท่าไหร่ยังไม่รู้ต้องถามเดียวต้องนั่นก่อน
ก็เนี่ยมันขายได้แล้วเนี่ย โอ้โหเต็ม อะไรแต่เมลอนน่ะ50 บาทขายให้หนูไหมล่ะ โล50 บาทจะได้กินหรือเปล่าตอนเนี้ย
อันนี้มันจะ10มันเบิกอ่ะ
ก็ใช่ ก็ขนาดแคนตาลูปยังตั้งโลละ60 บาทเลยซื้อกินน่ะ และเมลอนแพงแพงกับแคนตาลูปอีก หนูกินแคนตาลูปยังโลละตั้ง50 บาท เพราะว่าไอ้พวกตระกูลแตงเนี่ยยายพินจะชอบกิน ยายพินจะเป็นคนกินที่กินผลไม้เก่งมาก ไม่กินขนมไม่กินข้าวก็ไม่เป็นไรนะกล้วยน้ำว้าเนี่ยกินทีละเป็นเครือๆเลย แต่เครือเล็กนะ ที่บ้านเวลามีแต่ไม่ได้เคยขายเลยนะโอ้โหพ่อจ๋าแม่จ๋า คันๆนุกก็ปิงเกาะตกกระจายไม่ใช่ นี่จ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า สนุกจริงอะมาที่เนี่ย อันนี้เป็นพี่ยายพินนะ บ้านยายพินจะขยันกันทุกคนจ้ะ ขยันมากขยันมากขยันกันทุกคน โอ้โหร้อน วิธีการปลูกมันไม่ยากเลยนะจ๊ะ เนี่ย วิธีการปลูกไม่ยากเลยยกล่องแต่ถ้า แตงโมแต่ไม่ต้องทำไอ้นี่แตงโมแต่ไม่ต้องทำค้างขึ้นไงแตงโมเขาจะปลูกเลี่ยกับดินเลยแต่แตงโมโดนฝนแล้วมันเสียเลยใช่ไหมเขาไม่ได้ทำค้างขึ้นไปใช่ไหม แต่เมลอนเนี่ยเขาทำค้างถึงโดนฝนก็ไม่เป็นไรปลูกคู่กันเห็นไหมเนี่ย แต่นี้แตงโมเก็บวันเดียวขายหมดเลยลูกค้าแย่งกันเลย เพราะว่าอากาศช่วงนี้ฝนมันยังไม่ตกใช่ไหมล่ะแตงมันก็เลยหวานหวานมาก ยายพินขอจบคลิปก่อนนะเหนื่อยมาก